สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่จ๋าก็ร้อนร้อน แม่จ๋าเลยพาคุณนายทั้งสองไปเล่นน้ำแช่ให้เย็นอกเย็นใจที่สายน้ำฟาร์มสเตย์อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ คุณนายทั้งสองเพิ่นก็มักคัก ผู้หนึ่งก็มักถ่ายรูปจิบกาแฟ ดื่มเครื่องดื่มสมุนไพร อีกผู้หนึ่งก็มักเล่นน้ำแช่จนว่าตีนเปื่อยก็ยังบ่พากันขึ้นอยู่พี่น้อง เบิ่งแหน่ล่ะค่ะ เบิ่งธรรมชาติบ้านเฮาสวยงามอีหลีเด้พี่น้อง ถ้าผู้ใดมีโอกาสผ่านไปก็แวะได้เด้อค่ะ เล่นน้ำบ่พอคาว ฝนก็มาลืดทืดเท้าเด้พี่น้อง ก็เลยต้องได้พากันขึ้นจากน้ำ และนี่ก็คือการเติมพลังก่อนโรงเรียนสิเปิดเทอม แม่จ๋าก็จักเหลียวเบิ่งหยังเหลียวเบิ่งเรื่อยเปื่อยไปเอาโลดพี่น้อง อันนี้ก็เป็นภาพความประทับใจของคุณนายแอ๋วทางภูผาม่านแล้วก็คุณนายจามรีทางภูเวียงนะคะ พู้นน่ะเบิ่งเพิ่นมีความสุขหลาย ถือบักพร้าวกินไปพร้อมในน้ำตกพู้นเด้เพิ่นน่ะ อ่า กินไปกินมาเพิ่นก็ขึ้นจากน้ำแล้วก็ไปแช่น้ำอีกซั้นแหล้วพี่น้อง เบิ่งแล้วก็มีความสุขนำเพิ่นเดะล่ะเนาะพี่น้องเนาะ สองอันคุณนายนี่เลามีความสุขหลายเลายิ้มอยู่บ่เซา คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ ไว้โอกาสหน้าถ้าเบิ่งว่าแม่จ๋าสิพาไปเบิ่งหม้องใดหม้องใหม่ใหม่ที่เราบ่เคยไป อ่า จั่งใดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามรับชมรับฟังเพจแม่จ๋า Channel ขอขอบคุณค่ะ
มีใจก็ฟ้าวมาฟ้าวมาจีบเด้ค่ะมักอายุหั่นล่ะอยากได้เป็น